ตำบลกันทรารมย์เป็นตำบลในเขตการปกครองของอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เขตพื้นที่ประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่ง บ้านตะนอบ หมู่ที่สอง บ้านดอนยาว หมู่ที่สาม บ้านปลาย หมู่ที่สี่ บ้านโคกยาง หมู่ที่ห้า บ้านระกาเสม็ด หมู่ที่หก บ้านหนองขอน หมู่ที่เจ็ด บ้านกะโลง หมู่ที่แปด บ้านสะสี่เหลี่ยม หมู่ที่เก้า บ้านปรีเวง หมู่ที่สิบ บ้านเสม็ด หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านโคกใหญ่ หมู่ที่สิบสอง บ้านศรีภูมิ ตำบลกันทรารมย์มีประชากรในพื้นที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน มีครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด หลัง ประชาชนส่วนใหญ่มีรายได้มาจากอาชีพเกษตรกรรม รองลงมาคือ ราชการและค้าขาย ผู้คนที่นี่มีอาชีพที่เรียบง่าย มีความต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อต่อยอดอาชีพ มีครัวเรือนที่ยากจนน้อยมาก เนื่องจากชาวบ้านสามารถสร้างอาชีพจากการปลูกพืชผัก และเก็บผักในท้องถิ่นจำหน่ายได้ ประชาชนตำบลกันทรารมย์นิยมปลูกกล้วย เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น กล้วยเบรกแตก ซึ่งเป็นของดีประจำตำบล อีกทั้งนี้ตำบลกันทรารมย์ยังมีการทำขนมนางเล็ดและผ้าไหม เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และช่วยในการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยการนำกล้วยมาแปรรูปเป็นลูกอมกล้วย และนำหัวไชเท้ามาแปรรูปเป็นหัวไชเท้าดองเกาหลี